วัดร้างแห่งนี้พี่น้อง สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้จัดให้เป็นสถานที่ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในการขอพรก่อนออกรบ ขับไล่ข้าศึกในการกู้ชาติ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาถึงที่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่าวัดแห่งนี้อยู่หม่องใดครับ ติดตามและรับชม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องไปเบิ่งวัดร้างแถวบางขุนเทียนครับ ชื่อว่าวัดสี่บาท ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาครับ เฮาก็เริ่มเข้าไปทางซอยพระราม 2 ซอย 44 มาที่วัดกก ถ้าผู้ใดมีรถส่วนโตก็นำรถมาจอดไว้ที่วัดกก แล้วก็ย่างเข้าไปพี่น้อง ตามผมมาครับ วัดสี่บาทก็ถือว่าเป็นวัดร้างกลางชุมชนเด้อพี่น้อง นี่ครับ ผมก็เข้ามาฮอดแล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน หลังจากลงจากสะพานกะย่างตามทางมาเรื่อยๆ พี่น้อง กะสิพ้อวัดร้างครับ ก็คือวัดสี่บาท ซึ่งเป็นวัดร้างที่มีการสร้างอาคารสมัยใหม่ครอบอุโบสถหลังเก่าไว้ ภายในก็สิประดิษฐานหลวงพ่อเพชร พระพุทธรูปสมัยอยุธยา วัดสี่บาทกะบ่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างในสมัยใดเด้พี่น้อง แต่ก็คาดว่าน่าจะสร้างในสมัยอยุธยา และก็เป็นวัดร้างเมื่อครั้งเฮาเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนั่นล่ะ เพราะว่าชาวบ้านก็อาจสิหนีภัยสงคราม นี่เป็นเพียงคำสันนิษฐานเด้อพี่น้อง นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดครอบไว้ ที่จริงเป็นของเก่าเด้อพี่น้อง คือเฮ็ดเป็นศาลาแบบใหม่ครอบโบสถ์เก่าไว้นี่ เห็นบ่ ข้างๆ ก็สิมีเป็นอิฐเก่า โบสถ์เก่าครับ ประวัติวัดสี่บาทก็สิมีแต่พระประธานก็คือหลวงพ่อเพชรที่พี่น้องเห็นนั่นล่ะ วัดสี่บาทสร้างในสมัยอยุธยากะราวๆ พุทธศตวรรษที่ 22 อายุก็ประมาณ 300 ปีครับ ตั้งอยู่บริเวณริมคลองสนามชัย ฝั่งตรงข้ามกับวัดกก ตามร่องรอยที่ปรากฏก็มีร่องรอยปืนของพม่าที่ฝาผนัง เกิดจากการรบ ซึ่งต่อมาในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราช ได้จัดให้เป็นสถานที่ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์เด้อพี่น้อง ในการขอพรก่อนออกรบ ขับไล่ข้าศึกในการกู้ชาติ โดยใช้เส้นทางคลองสนามชัยในการเดินทางออกรบ ไปยังจังหวัดสมุทรสงคราม และก็ได้รับชัยชนะในการรบหลายเทื่อครับ เพิ่นก็มาขอพรอยู่นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ครับ ชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ก็ซอยกันดูแลรักษาครับ ซอยกันทำความสะอาด และเพิ่นก็สิล็อกประตูไว้เด้พี่น้อง ล็อกประตูไว้ ถ้าพี่น้องมาก็ขออนุญาตเพิ่น เพิ่นก็มาเปิดประตูให้ ให้เข้าชมได้ครับ โอ้ มื้อนี้ถือว่าผมเดินทางมาคุ้มค่าเลยพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ถือว่าเป็นวัดเก่าวัดโบราณครับ แต่ว่าเพิ่นก็สร้างศาลาครอบแบบใหม่ไว้ เข้ามาด้านในก็จั่งสิเห็นร่องรอย เป็นโบสถ์เก่าพุ้นครับ หลวงพ่อเพชรอยู่ด้านในพุ้นเด้พี่น้อง นี่นี่นี่ อยู่ด้านในนี่ นี่ของแท้เลยครับ มีโอกาสกะเข้ามากราบขอพรได้ครับ เป็นวัดร้างอีกแห่งหนึ่งที่อยู่กลางชุมชน อยู่กลางหมู่บ้านครับ แต่ว่าวัดสี่บาทแห่งนี้จะเหลือแค่โบสถ์ได้พี่น้อง ที่บ่หลาย นอกนั้นก็เป็นบ้านคนอยู่รอบๆ เห็นบ่ นี่ครับ เพิ่นก็สิเขียนเรื่องราวต่างๆ ประวัติต่างๆ ให้เฮาอ่านได้ครับ ว่าความเป็นมาของวัดนี้มาจั่งใด อยู่จั่งใด เป็นหยังคือร้าง เพิ่นก็สิบอกไว้อยู่ แต่ว่าก็เป็นคำสันนิษฐานครับ ว่าอาจจะเกิดจากภัยสงครามสมัยที่ว่าเฮาสู้รบกับพม่านั่นล่ะพี่น้อง ชาวบ้านก็อาจสิล้มหายตายจากหรือว่าหนีไป วัดก็เลยเป็นวัดร้าง พอกลับมาก็กลายเป็นชุมชน คือพี่น้องเห็นนั่นล่ะครับ นี่ มีอยู่แค่นี้ครับ วัด เพิ่นก็สิสร้างศาลาสมัยใหม่ครอบไว้ ก็เลยเบิ่งบ่คือเก่าครับ แต่ว่าเข้าไปด้านในเนี่ยจั่งสิเห็นร่องรอยพวกอิฐ พวกของเก่าๆ ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกวัดครับ ที่เป็นวัดร้างอยู่กลางชุมชนเลย นี่เพิ่นก็สิสร้างขึ้นใหม่ครับ เป็นเจ้าแม่กวนอิมอยู่นี่ ข้างๆ นี่ นี่พี่น้อง มีอยู่แค่นี้ครับ ด้านนอกเพิ่นก็สิปลูกไม้ประดับต่างๆ ครับ เฮ็ดเป็นกรงครอบ เป็นศาลาครอบสมัยใหม่ แล้วก็มีการเปิดปิดล็อกกุญแจไว้ครับ ถ้าพี่น้องมาก็คือผมว่าละ มาขอให้ชาวบ้านที่เพิ่นดูแลเปิดให้ครับ เปิดเข้าชม เข้ามาเห็นแล้วกะน้ำตาไหลคือเก่าพี่น้อง ลิโตนวัดครับ เหลืออยู่แค่นี้ ให้เฮาได้เห็น มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมนำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ